ครับปีนี้จะเอาแชมป์ไหมครับผอครับ
โอ้โห
ดูสภาพครับ ดูสภาพทีมอื่นๆไม่น่าจะสู้เราได้
ครับผมโอ้
เพราะฉะนั้น
เยี่ยมยังไงผ่าน
อย่าถามว่าแชมป์หรือเปล่า
ครับ
เราไม่ได้มองว่าใครเป็นคู่แข่งเลย
ครับ
ออน ออน
โอ้สุดยอดครับลูกพี่ใหญ่ครับผม หญ้าเทียมนะครับผมที่ยิ่งใหญ่มากครับบอล11 คน อยู่ที่โรงเรียนกีฬานะครับผม จังหวัดศรีสะเกษครับลูกพี่62นะครับสายไปเขตขัน ทัพใหญ่ครับพ่อทัพใหญ่ครับพอเทวินนะครับผม มาดใหญ่ครับวันนี้ไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าขอรอไว้ก่อนครับผมดูครับ เดินมาครับ ดูครับสภาพครับใส่แมสมาด้วยครับจะเล่น สุดยอดใจรักครับใจรัก ดูก็รู้ครับ บุคคลสำคัญมาแล้วครับผมบุคคลสำคัญครับ
พักผ่อนก่อนนะครับสำหรับทั้งสองสห
โอ้เลยครับผม ครับผม
ไอ้ว่าบ่เมื่อยว่าซั่น
ของที่ระลึกให้กับท่านผู้บริหารและคณะสนาม7 คนเท่านั้นพอนะครับและก็รัตนวงศาชำระแล้วเนาะคุณผู้กำครับ การแข่งขันฟุตบอลประเพณี กีฬาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ศรีสะเกษยโสธร นะครับคู่ที่ 6 ของรายการคู่ที่ 2 ของวันนี้ครับ ระหว่างสหวิทยาเขตปราสาทหินครับเสื้อสีชมพูกางเกงดำถุงเท้าดำพบกับทีมสหวิทยาเขตขุขันธ์ครับมาในเสื้อสีแดงกางเกงดำถุงเท้าดำครับ เอาวันนี้ทางท่านผู้บริหารครับ ท่านคณะครู